โอเคครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้นะครับที่ โอ้โหเปิดตัวแบบรีบมาเพราะตอนนี้นะครับ 10:01 นนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับโซโล่พี่ Jisoo มาแล้วครับตอนนี้เวลาโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับมันเวลา 10:02 นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังรอโซโล่พี่ Jisoo อยู่ตอนนี้ teaser มันวนๆอยู่ครับมันยังไม่เขาดาวนะครับทุกคนเห็นไหม นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็แค่รออย่างเดียวเลยเฮ้ยมี
네, 안녕하세요. 지수입니다. 네, 드디어 제 솔로 앨범으로 이렇게 만나게 되었는데요. 여기 앞에 보면 제 첫 솔로 앨범이
โอ้โหน้ำตาจะไหลเลยแปลไม่ทัน
항상 멤버들과 하다가 이렇게 혼자 하려니까
โอเคทุกคนผมเข้าใจแล้วคือตอนนี้ที่ผมจับใจความได้คร่าวๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่พี่ซูเขาจะหยิบเหมือนเป็นคอมเมนต์ของ member ขึ้นมาอ่านนะครับเป็นเหมือนสมาชิก member นะครับแต่ผมไม่ได้เป็นนะครับเพราะว่าผมสมัครไม่ทันคือตอนนี้เนี่ยมันอารมณ์ตอนแรกที่ผมอ่านคร่าวๆนะครับเขาจะเหมือนแนะนำอัลบั้มของเขาไปในตัวนะครับก็ตอนนี้เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
우리 아직 하나밖에 안 맞춘 것 같은데, 그쵸?
โอเคทุกคนตอนนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่เขาเหมือนมาโปรโมทอัลบั้มตัวเองเมื่อกี้น่าจะรอมันเขาดาวนะครับเพื่อรอดูอัลบั้มพร้อมกันนะครับตอนนี้ก็ต้องเปื่อยรอนะครับโอเคเจอกันตอนโซโล่นับเขาดาวนะครับผมเดี๋ยวนะครับทุกคนตอนนี้มัน 11 โมงตรงแล้วนะฮะแต่ยังไม่เห็นวี่แววของการนับเขาดาวเลยงงอยู่ว่าตอนนี้ผมต้องทำยังไงต่อนะฮะตอนนี้เราก็ต้องมาเนี่ย ในโทรศัพท์ผมโซโล่พี่ Jisoo มันขึ้นแล้วทำไมในทีวีมันไม่ขึ้นวะเฮ้ยมาแล้วเอาละเว้ยตอนนี้กำลังนับเขาดาวครับผม40 วิสุดท้าย20 วิสุดท้าย10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1ฮึบ ว้าวมาแล้วทุกคนผมจะเงียบมากนะตอนนี้ขอตั้งใจดู
ABC 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지. 어쩜 이 또한 나니까 난 파란 나비처럼 날아가 잡지
Oh my gosh.
몫이니까 활짝 꽃 피웠던 시간도 이제 모두 내게 lie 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 붉게 다
โอ้
난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이 예쁜 날 향기만 남기고 갔단다.
Chapter 2คืออะไรวะ
꽃향기만 남기고 갔단다. You and me 미칠 듯이 뜨거웠지만 처참하게 짓 밟 혀진 내 하나뿐인
เชี่ย ผมชอบชุดสีม่วงของพี่ Jisoo มากนะครับบอกเลยว่าสวยแบบสวยมากโอ้ชุดเมื่อกี้ก็สวยอู้ชุดสีขาวสวยมาก
지우는 것은 너니까
อู้ชุดนี้ก็สวย
살랑살랑 부는 바람에 이끌려 봄아 오지만 우리 bye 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 붉게
Chapter 3 Same Place
진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까
เชี่ยสวยทุกลุคเลยอ่ะสวยทุกลุคเลย
꽃향기만 남
อุ้ยแต่ผมชอบชุดนี้มากที่สุดนะครับชุดสีขาวนะ เพลงไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่าฟังได้เรื่อยๆ
꽃향기만 남기고 갔단다. 이젠 안녕 goodbye 뒤는 절대 안 봐. 미련이란 이름 맵새 하나뿐이야 너에게서 떨어져 꽃향기만 남아
ว้าว
Hey, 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 hey. 꽃향기만 남기고 갔단다.
ว้าว โอ้ ว้าว โอเค ถามความรู้สึกผมกันเลย คืออันนี้พูดตรงๆนะครับ แบบว่าไม่อวยไม่อะไรนะ เมโลดี้ดีครับ ชอบ ผมชอบเมโลดี้ตรงท่อนฮุกนะครับ คิดว่าค่อนข้างติดหูนะครับ ก็คือท่อนที่อยู่ใน teaser ก็ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมดูในครั้งแรกนะครับ ก็จะอึ้งๆหน่อย โอเค ก็สำหรับโซโล่นี้นะครับ ถามว่าพอใจไหมค่อนข้างพอใจนะครับ คือเป็นศิลปินที่เรารัก เราก็ support ในทุกผลงานของเขาอยู่แล้วแหละ แต่ถามว่าถูกใจ 100% ไหม เพลงนี้นะครับ เต็ม 10 ผมให้ 9.5 นะครับ ไอ้ 0.5 คะแนนเนี่ย เอาตรงๆที่ผมหักเพราะว่าคือตอนแรกผมคาดหวังไว้ว่ามันจะเป็นเพลงแบบมี dynamic มากกว่านี้เหมือนลาลิสา นะครับแต่ปรากฏว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะออกแนวแบบฟังเรื่อยๆแต่ว่าเมโลดี้มันเพราะนะครับไม่ใช่ไม่เพราะคือเพราะมากนะครับเมโลดี้มันดีแต่ beat อะมัน chill ไปนิดนึงนะครับส่วนตัวผมคือผมก็ฟังได้แต่ว่าถามว่าถูกใจขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นก็ประมาณนี้ส่วนตัวถ้าเป็นเพลง K-pop เนี่ยผมจะชอบแบบที่มันมี dynamic มากกว่านี้นิดนึงแต่ที่เหลือคือดีนะครับดีแบบดีเลยอ่ะทั้ง costume ทั้งเมโลดี้เพลงคือมันดีนะครับก็ประมาณนี้อันนี้แต่ย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับโอเคครับก็เพลงแรกก็จบไปแล้วนะครับสำหรับflower นะครับอีกเพลงหนึ่งมีอีกเพลงหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็น audio นะครับมันไม่ใช่ MV นะครับโอเคเราจะมาฟังอีกเพลงหนึ่งนะครับชื่อเพลงว่า All Eyes on Me นะครับของ Jisoo Blackpink ไปลุยกันอีกเพลงเลยฮะ
하나로 모자라 두 눈을 맞춰봐. 반쪽을 원진 않아.
ว้าว
넌 나만 바라봐. 그게 당연한 거야. 욕심이 아니잖아.
อุ้ยโคตรดี
파도처럼 몰아치다가 되어고 변할 때 변한다 해도 지금은 make sure
เนี่ยผมชอบ beat
내 사랑
ชอบ beat ประมาณนี้มากกว่าเพลงแรกนะครับ
check 심 장은 verify. 이제 너를 보여봐. Make me feel alive. 의미 없는 말 들로 채우지 마.
ว้าว
지금 내게 집중해. 알 수 없는 네 맘을 알 수 있게. All eyes on me.
สุดยอด
All eyes on me. 숨죽이고 뻔한 movie 눈빛으로만 넌 prove it. 도 대체 이게 뭔지 들 고 뛰어봐봐 번지.
โอ้โคตรดีอ่ะ ดีมาก
내 두 눈은 항상 널 쳐다보고 있잖아. 이제 너를 보여봐. Make me feel alive.
ว้าว
의미 없는 말들 로 채
เมโลดี้แบบติ
우 지 마.
ดหูมากติดเมโลดี้เพลงนี้ติดหูมากครับ
지금 내게 집중해. 알 수 없는 네 맘을 알 수 있게.
ว้าว อาตมีว้ายดีจัด
한순간 눈 깜빡할 사이 사라질지 몰라.
มันมีท่อน beat ด้วย
Nothing can buy your love. 다 난 버리지 마. All that I need, All eyes on me.
โอ้ สุดยอดสุดยอด โคตรโคตรดี
All eyes on me.
ว้าว บอกเลยว่า เพลงนี้นะครับเอาไปเลยล้านเต็มร้อยอ่ะเพลงเนี้ย โคตรดีนะครับก็เพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่า All Eyes on Me นะครับของ Jisoo Blackpink อีกเพลงหนึ่งนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับผมชอบ beat ของเพลงที่2มากกว่าก็คือ All Eyes on Me นะครับชอบ beat มากกว่าคือมันมี dynamic มากกว่าเพลงแรกนะครับแต่เข้าใจเนื้อเพลงอ่ะมันอาจจะออกแบบเพื่อให้เพลงแรกอ่ะมันมี beat ที่เป็นแบบนั้นนะครับอันนี้เข้าใจแต่ว่าถ้าถามถึงความชอบส่วนตัวของผมนะครับถ้าถามว่าผมชอบเพลงไหนมากกว่ากันต้องตอบตามตรงว่าผมชอบเพลง2มากกว่าแต่ว่ายังไงก็ฟังทุกเพลงครับนะยังไงก็ฟังทุกเพลงอยู่แล้วแต่ว่าเพลง2นี่คือเอาไปเลยไม่หักนะครับเอาไปเลยแบบเอาล้นอะให้ล้นเลยก็ประมาณนี้นะครับคือเพลง2คือ beat ดีเมโลดี้ดีคือติดหูแบบติดหูมากๆนะครับสำหรับเพลง2นะผมชอบแบบ ชอบมากทุกคนก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับเราจะปั่นยอดวิวไปเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการ reaction ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเจอกันนะครับคลิปใหม่ทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับในเดือนเมษายนนี้การันตีว่ามีคลิปที่สนุกๆออกมาให้รับชมอย่างแน่นอนในที่สุดนะครับผมก็ ตัดคลิปที่ไปคอนแบ็คพิงเสร็จแล้วทุกคน หลังจากผ่านมา4เดือนนะครับโคตรนานไว้เจอกันวันอาทิตย์นะครับสำหรับคลิปไปคอนเสิร์ต Blackpink นะครับบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะครับผมพี่ Jisoo แล้วก็รอทุกคนรอติดตามชมได้เลยนะครับว่าผมจะรีวิวอัลบั้มของพี่ Jisoo อย่างแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันวันอาทิตย์ผมไม่แน่ใจว่าเวลาจะกี่โมงนะครับแต่ว่าวันอาทิตย์นี้รอดูคลิปที่ไปคอนเสิร์ต Blackpink ได้เลยครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย